คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรอบรู้เศรษฐกิจค่ะ จัดจัดโดยกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้เราก็มากันสองคนเช่นเคยค่ะก็
ค่ะ ค่ะ
คุณพิมพ์ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันณัฐวราเนียมแก้วนะคะ
ค่ะดิฉันจุฑามาศ ลิ้มวงศกรวณิชค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้เราก็มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนาะ
ค่ะ
ก็มีทั้งหมดสี่ข่าวเช่นเคยค่ะ โดยเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยค่ะหญิง
ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวที่เราจะไปกันที่โรมาเนียค่ะ ตอนนี้โรมาเนียนะคะก็มีความก้าวหน้าทางด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างมาก
อืม
โดยที่คิดเป็นประมาณ ห้าจุดห้า ของ จี ดี พี ของเขาเลยค่ะ แล้วก็มีนักเอ่อเทคโนโลยีดิจิทัล
อืม
ที่มีจำนวนมากพอสมควร แต่รายได้ของเขาก็ไม่ได้แบบเยอะเท่าประเทศอื่น
ค่ะ อืม ก็เหมือนเป็นการเอ่อนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ให้เศรษฐกิจดีขึ้นประมาณนี้เนาะ
ใช่ อ่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปข่าวที่สองนะคะ ก็คือขอย้ายไปฝั่งจีนกันบ้าง ก็คือนครหนานหนิงนะคะอ่าเปลี่ยนแปลงสนามเอ่อเปลี่ยนแปลงนะคะ เครื่องบินโดยสารนะคะ เป็นเครื่องบินคาร์โก้เพื่อสู้วิกฤต COVID-19 ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ข่าวที่สามเนี่ยเราก็จะไปกันที่สิงคโปร์ค่ะ ด้านสิงคโปร์นะคะ ได้ มีการรุกตลาดพลังงานไฟฟ้าความร้อนจากถ่านหินนะคะที่แขวงเซแขวงเซกองสปปลาวค่ะก็คือมีการ
อืม
เหมือนเป็นการจุดร่วมทางการค้าหรือว่า joint venture นะคะระหว่างบริษัทเอกชนของสิงคโปร์และก็ของสปปลาวค่ะ
อืมน่าสนใจมากค่ะ ตอนนี้สปปลาวก็มีความมีการพัฒนาอะไรหลายๆอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ
เรามาที่ข่าวที่สี่ข่าวที่สี่ก็เป็นเกี่ยวกับสปปลาวเช่นเดียวกันค่ะ โดยเขตสปปลาวนะคะได้ร่วม ลงลงนามนะคะลงทุนกับบริษัทด้านโลจิสติกส์นะคะในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษวังเต่านะคะโพนทองแขวงจำปาสักสปปลาวค่ะเราก็จะไปดูว่า
ค่ะ
มันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับประเทศไทยเรายังไงใช่ค่ะ
อืม ได้ค่ะก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยค่ะคุณหญิง
ค่ะ ข่าวแรกนะคะที่ได้กล่าวไปเบื้องต้นว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมในโรเทคโนโลยีในโรมาเนียค่ะก็คือว่าในช่วงปี สองห้าห้าสอง ถึง สองห้าหกสอง นะคะหรือว่าประมาณ สิบ ปีในช่วงสิบ
อืม
ปีนะคะโรมาเนียนะคะก็ มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง โดยมีบริษัทชั้นนำกว่า ห้าสิบ แห่งนะคะที่มีการพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วก็โซลูชันดิจิทัลนะคะซึ่งมีผลประกอบการเติบโตขึ้นกว่า สี่ เท่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา
อืม
ในช่วงระยะเวลา สิบ ปีรวมทั้งนะคะ มีการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มูลค่าสูงกว่า สามพัน ล้านยูโร แล้วก็การจ้างงานมากกว่า ห้าหมื่น รายนะคะ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีนั้นน่ะ
อืม
มีการเติบโต
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างเช่นของตัวอย่างบริษัทชั้นนำที่เข้ามาลงทุนในโรมาเนียนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ฟังได้ทราบกันแล้วก็จะมีบริษัท Amazon
อืม
ยักษ์ใหญ่เลยด้านการ อีคอมเมิร์ซ แล้วก็
ค่ะ
ไอ บี เอ็ม เอช พี Microsoft แล้วก็ Oracle นะคะ โดยโรมาเนียโดยซึ่งนำไปสู่นะคะผลการศึกษาที่ว่าโรมาเนียนะคะปัจจุบันก็มีการพัฒนาในด้านเทคโนโลยีขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของโลก ทั้ง และนำไปสู่การผลักดันมูลค่า จี ดี พี สูงถึงร้อยละ ห้าจุดห้า ในช่วงปีที่ผ่านมา นอกจากนี้นะคะ เอ่อ ก็ทำให้นะคะภาคเทคโนโลยีได้กลายเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของโรมาเนีย
ค่ะ
อีกด้วย และทำให้ธุรกิจด้านเอ่ออสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็บริษัทต่างๆได้เข้ามาจัดตั้งอาคารสำนักงานกระจายไปทั้งในเมืองหลวงแล้วก็นอกเมืองหลวง แล้วก็เมืองที่เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสำคัญอย่างครูซ ทิมิชัวรา แล้วก็ยาสนะคะ โดยจากข้อมูลสถิติแห่งชาติในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ โรมาเนียมีแรงงานในภาคอุตสาหกรรมไอทีสูงถึงให้ทายค่ะ สูงถึงประมาณเท่าไหร่
อ่าเป็นดอลลาร์ได้ไหมคะประมาณช่วง
เออเออเป็นเออจำนวนแรงงานค่ะ
อ๋อจำนวนโอ้ขอขออภัยค่ะฟังฟังเป็นว่ามูลค่าเท่าไหร่
อ่า
เออประมาณห้าพัน
ไม่ใช่ค่ะคุณพิมพ์เป็นแสนเลยค่ะ
โอ้เป็นแสนเลยเหรอคะโอ
ค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นรายนะคะ
้
ซึ่งส่วนใหญ่นะคะอยู่ในกรุงบูคาเรสต์นะคะ ส่วนในช่วงสถานเราก็จะมาดูในช่วงสาสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดนะคะ
อืม
ก็เป็นอย่างที่ทุกคนคาดการณ์ว่าดิจิทัลได้เข้ามามีส่วนในการช่วยเหลือแล้วก็
ค่ะ ส่วน มีบทบาท
แก้ไขสถานการณ์ต่างๆมากมาย โดยบริษัทต่างๆนะคะ ก็มีการพึ่งพาระบบดิจิทัลมากขึ้น รวมทั้งรัฐบาลของโรมาเนียก็ได้นำเทคโนโลยีนะคะมาบริหารประเทศ
อืม
อย่างเพิ่มมากขึ้นสุดๆไปเลย <laughs> อีกทั้งการเพิ่มของจำนวนอาคารสำนักงานในกรุง คาบูคาเรสต์นะคะ ส่งผลให้บริษัทขนส่งร้านอาหาร
ค่ะ
ก็ได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ อย่างมากขึ้น แล้วก็มีการ จัดตั้งอาคารสำนักงานที่เปิดให้บริการส่วนใหญ่ก็จะมีพวกบริษัทไอทีโทรคมนาคมการบริหารการเงินบริษัททนายความที่ปรึกษาด้านกฎหมาย
อืม
รวมถึงมีการรับรองการลงทุน จากทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศอีกด้วย ทั้งนี้นะคะจากการศึกษาระบุว่า พนักงานในกลุ่มบริษัทไอทีอะค่ะ เป็นกลุ่มที่ได้รับค่าแรงสูงที่สุดเลย แต่มันติดอยู่ที่ว่าค่าแรงนั้นอะยังต่ำที่สุด
อืม
หากเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมไอทีของประเทศอื่น
ประเทศอื่น
ใช่ นอกจากนี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ โรมาเนียก็ได้มีการเปิดตัวถนนโมนา เพียโอรีนะคะ ซึ่งเป็นถนนอัจฉริยะแห่งแรกของประเทศที่เมืองคูสนาโปกาถนนดังซึ่งถนนดังกล่าวนะคะ ก็ได้ถูกสร้างจากงบประมาณ แล้วก็กองทุนสหภาพยุโรปจำนวน หก ล้านยูโร ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่รวมความทันสมัยของการใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้าด้วยกัน
ๆอืม
อาทิเช่นสถานีชาร์จพลังงานไฟฟ้าสำหรับรถยนต์
อืมกำลังมา
สกูตเตอร์ แล้วก็จักรยานไฟฟ้า ตัวชาร์จระบบ ยู เอส บี สำหรับ มือถือ ระบบฟรี Wi-Fi แล้วก็ระบบไฟฟ้าให้แสงสว่างอัจฉริยะนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถรองรับที่จอดรถยนต์ สิบห้า คันที่ชาร์จรถยนต์ สี่ เครื่อง แล้วก็จักรยานไฟฟ้า สามสิบ คัน รวมถึงนะคะมีการอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นเก้าอี้สนาม ตู้น้ำดื่ม เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่เข้ามาบริการ ก็ถือว่าโรมาเนียนะคะมีการ พัฒนาสาธารณูปโภคเพื่อประชาชนของเขาอย่างมากเลย
อืม ค่ะ ใช่
อืม
เหมือนเป็นการคิดเผื่อไว้
ใช่ ก็ถือว่าแบบเราก็รอตื่นเต้นอะตื่นเต้นว่ากรุงเทพแล้วก็ประเทศไทยของเราก็จะมีบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยเขาอาจจะใช้โมเดลของอัมสเตอร์ดัมก็เป็นได้เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงบูคาเรสต์นะคะ
ค่ะก็จากที่ฟังข่าวของหญิงเนาะเรื่องเนี้ยเออคิดว่าอุตสาหกรรมที่จะได้รับผลดีจากการนำเทคโนโลยีมาใช้ก็คือเอ่อรถ
ค่ะ
อี วี หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้านั่นเองเพราะว่าเหมือนช่วงนี้เป็นช่วงที่ถือว่าเป็นกระแสของเขาเลยทีเดียวมี
อ่าใช่ค่ะ อืม
หลายๆประเทศรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยก็พยายามผลักดันให้เกิดในอุตสาหกรรมเนี้ย
อี วี
มากที่สุด
ใช่ก็เพื่อโลกของเราแล้วก็ตาม
ใช่เหมือนเป็นการลดใช้พลังงานเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ข่าวที่สองนะคะเอ่อได้อย่างที่ได้เกริ่นไปข้างต้นก็คือนครหนานหนิงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องบินโดยสารเนี่ยให้กลายเป็นเครื่องบินคาร์โก้นะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นมาตรการหรือกลยุทธ์ในการสู้กับ COVID-19 ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จากการแพร่ระบาดของ COVID-19 เนี่ยก็ทำให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเอ่อต้องมีการลดจำนวนเที่ยวบินลงนะคะ นั่นก็คือสายการบินทั่วโลกเนี่ยก็คือลดลง ก็เอ่อโดยมีการโดยการขนส่งผู้โดยสารเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นไปตามปกติได้
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างเอ่อท่าอากาศยานนานาชาติอู๋ซวีนะคะ นครหนานหนิงเนี่ยก็ได้ทำการระงับเที่ยวบินเอ่อขนส่งผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ยเป็นการชั่วคราวนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ เพื่อป้องกันเอ่อความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อจากต่างประเทศ
อืม
ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้เอ่อในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเที่ยวบินที่มีการเอ่อรับพลเมืองเอ่อจีนจากต่างประเทศเนี่ยเท่านั้น แต่ใช่ค่ะก็คือแต่ก็จะมีจำนวนน้อยเนาะมีมีการแบบว่าลดอัตราลง
กับประเทศเท่านั้นใช่ไหมคะอืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็จากการก็จากการแพร่ระบาดเนี่ยก็มันก็จะมีแนวโน้มที่ยืดเยื้อขึ้น ส่งผลให้สายการบินเนี่ยต้องเผชิญกับเอ่อแรงกดดันแรงกดดันทั้งเอ่อต้นทุนประกอบการเอ่อการฟื้นตัวภาคการผลิตของจีน ความต้องการเอ่อการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางอากาศที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ สายการบินเนี่ยก็เลยมีการปรับกลยุทธ์นะคะในการรับมือด้วยการเปลี่ยนเครื่องบินผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องบินโดยสารเนี่ยเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าหรือว่าคาร์โก้นั่นเองเป็นการชั่วคราว
อืม อืม
ใช่ค่ะ โดยสายการบินที่เข้าเอ่อเข้าร่วมเนี่ยก็คือได้แก่สายการบิน Royal Air Philippines นะคะเอ่อหรือมีเที่ยวบินที่ชื่อว่า อาร์ ดับเบิลยู สี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างนครหนานหนิง แล้วก็กรุงมะนิลาค่ะ ซึ่งจะเป็นสายการบินรายที่สอง
ค่ะ
ต่อจาก China Southern Airlines นะคะเอ่อซึ่งเป็นเส้นทางระหว่างนครหนานหนิง แล้วก็นครโฮจิมินห์ค่ะเอ่ออีกทั้งนะคะเอ่อสายการบิน Royal เนี่ยก็เป็นสายการบินต่างชาติรายแรกที่ได้รับการปรับเปลี่ยนรูปแบบจากการเอ่อให้บริการขนส่งผู้โดยสารเป็นบริการขนส่งสินค้า โดยได้วางแผนในระยะแรกว่าจะให้บริการขนส่งสินค้าเนี่ยจำนวน เก้า เที่ยว ใช่อาจจะเป็น เก้า เที่ยวต่อวัน
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานศุลกากรหนานหนิงนะคะ ก็ซึ่งจะรับผิดชอบในเรื่องของด่านสากลทั่วเอ่อเมืองกวางซีเนี่ยก็จะทำการขนส่งสินค้า แล้วก็การผ่านพิธีศุลกากรเนี่ยมีความให้เอ่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น ช่วยให้ผู้ค้าเอ่ออย่างอีคอมเมิร์ซนะคะข้ามแดนเนี่ยสามารถเอ่อบริหารจัดการคลังสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ขยายช่องทางการจำหน่ายสินค้าไปยังต่างประเทศได้มากอีกได้มากยิ่งขึ้นค่ะเอ่อก็จะมีการทำการสำรวจนะคะ โดยมีสถิติเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือต้นปีนี้ก็ได้มีการบอกว่าเอ่อบริการศุลกากรไปรษณีย์ของหนานหนิงเนี่ยได้ทำการตรวจรับพัสดุภัณฑ์ไปแล้วนะคะ สองจุ จุดหกเก้าแปด ล้านชิ้น เอ่อ มีน้ำหนักรวมอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้าน เอ่อ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยเป็นอะไรเนาะ <laughs> ว่า
เอ่อตัวไหนคะ
อันนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าหน่วยเนี่ย แปดร้อย ล้านเนี่ยเป็น เป็น
อ๋อเป็นกิโลหรือว่าเป็นอะไร
ใช่แต่คิดว่าน่าจะเป็นกิโลใช่
เป็นตันหรืออะไรสักอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสิ่งของจำเป็นในช่วงนี้แหละ ก็คือพวกหน้ากากอนามัย แว่นตาป้องกันละออง
อืม
ต่างๆ ชุด พี พี อี แล้วก็ยาสมุนไพรจีนค่ะ แล้วก็ในระยะต่อไปเนี่ย ศุลกากรไปรษณีย์ของหนานหนิงเนี่ยก็จะมีการกระชับขั้นตอนการให้บริการ เอ่อ ด้านการตรวจปล่อยสินค้านะคะ เพื่อให้ เอ่อ การส่งพัสดุภัณฑ์เนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วย เอ่อ ทำการสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยถือว่าธุรกิจ
เติบโตดีมาก
มามาแรง แล้วก็เหมือนเป็นการลดความเสี่ยงการติดเชื้อด้วย
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกทั้งยังมีการสนับสนุนการขยายตัวการค้าต่างประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ ท่าอากาศยาน เอ่อ อู่สวีนะคะ ของนครหนานหนิงเนี่ย ถือเป็นสายสนามบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของมณฑลนะคะ แม้ว่าจะตั้ง เอ่อ ห่างจากตัวเมืองราว สามสิบ กิโลเมตรนะคะ แต่ก็ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ก็มีจำนวนผู้โดยสารรวมถึง สิบห้าจุดเจ็ดหก ล้านคน คิดเป็นประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งมณฑลนะคะ แล้วก็มีปริมาณการขนส่งการค้าเนี่ย เอ่อ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านตัน ถือว่าเป็นอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของประเทศจีน
อืม
แล้วก็มีเที่ยวบินขึ้นลงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แสนเที่ยวนะคะ ก็เป็นอันดับ สามสิบ ของประเทศ มีอัตราผู้โดยสารต่อเที่ยวบินอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านคนต่อครั้งนะคะ
อืม
ก็เนี่ยในอนาคต เอ่อ ขออภัยค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยเขาก็มีการ สร้างศูนย์บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว
คุณพิมคะเมื่อสักครู่นี้มีอัตราผู้โดยสารเท่าไหร่นะ
เอ่อ หนึ่งอ๋อ
เมื่อกี้
ขออภัยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านคนต่อครั้งค่ะ
เป็นล้านเลยเหรอคะ
อ๋อ ขออภัย หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
คนต่อครั้งค่ะ ขออภัยค่ะคุณผู้ฟัง
เครื่องบินเต็ม
ใช่ค่ะ เออ ขอบคุณมากค่ะคุณหญิง โอเค เอาเราไปกันต่อเนาะ ศูนย์บริการโลจิสติกส์ระหว่างประเทศแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนะคะ ซึ่งจะทำให้หนานหนิงเนี่ยกลายเป็น cargo complex อ่า รองรับ อ่า งานโลจิสติกส์ แล้วก็โกดังสินค้าระหว่างประเทศ เอ่อ ในอารักขาของศุลกากร แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้สถาน สนามบินแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นด่านนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศได้อย่างเต็มตัวค่ะ ซึ่งจุดแข็งของ เอ่อ หนานหนิงเนี่ยที่ เอ่อ จะช่วยส่งผลดีในด้านการค้ากับไทยอ่ะ ก็คือการนำเข้าสินค้าที่ เอ่อ เป็นด่านนำเข้าสินค้าที่เป็นสัตว์น้ำที่มีชีวิต
อืม
อ่า ไทยเองก็มีความสามารถในด้านการส่งออกสินค้าประมงอยู่แล้ว
อ่ะจริงค่ะ
ใช่ แล้วก็ถือ ถือว่าเป็นโอกาสของผู้ส่งออกสัตว์น้ำไทยนะคะ ที่จะพัฒนา เอ่อ การขนส่งทางอากาศให้เป็นเที่ยวประจำระหว่างหนานหนิงได้ แต่คือก่อนหน้านี้ด้วยความที่ไทยอยู่ใกล้กับจีนตอนล่างซึ่งหนานหนิงอะอยู่ทางจีนตอนล่างใช่ไหมคะ
ค่ะ
การขนส่งเนี่ยก็จะเน้นไปที่ทางบกและทางทะเลเป็นหลักอืมทำให้ทางอากาศเนี่ยมันจะค่อนข้างจะไปเกี่ยวข้องกับสินค้าที่มีราคาแพง
เรา อ่าจริงค่ะต้องการความรวดเร็วอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็พวกสัตว์ ใช่พวกสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ที่มีชีวิตนั่นก็คือเอ่อเป็นจุดแข็งของหนานหนิงแล้วก็เป็นจุดแข็งของไทยด้วยที่น่าจะเอามาเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันได้ค่ะก็ขอขอบคุณเอ่อข้อมูลจากสถานกงสุลใหญ่ณนครหนานหนิงค่ะ
เป็นข่าวที่น่าสนใจมาก
มาก
อยากทราบจริงๆเลยว่าเขาส่งอะไรกันไปเนาะในในทางอากาศที่แบบ
ใช่อ๋อทางอากาศส่วนใหญ่จะเป็นอย่างที่บอกก็คือสินค้าที่มีมูลค่าสูงน่าจะเป็นพวกเอ่อชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าพวกเครื่องประดับ
อ๋อค่ะ ถ้าแล้วถ้าเป็นพวกสัตว์น้ำอ่ะอยากทราบว่าแบบ
อ๋อมีตัวอย่างด้วยค่ะอ่าก็คือเป็นเขาเรียกว่ากุ้งขาวแวนนาไมต์
จริงเหรอ อ่าค่ะ
อันนี้คือเราก็ไม่เคยเห็นนะว่ามันเป็นลักษณะยังไงแต่ว่าคิดว่าในวงการที่มีการ
ต้องกินกันแบบสดๆกรอบๆ
เลี้ยง เออใช่เราไม่แน่ใจว่าอาจจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือว่าเลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร ค่ะแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีของไทยมากๆเลยเพราะว่าหนานนี้เนี่ยเป็นตลาดใหม่ไทยด้วยแล้วก็ยังไม่ค่อยมีเขาเรียกว่า คู่แข่งคนสำคัญ
<laughs> มากเท่าไหร่
ก็ ใช่ค่ะก็ควรจะคว้าโอกาสนี้ไว้
ค่ะรีบส่งออกกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปข่าวที่สามของเราเองโอเค
ต่อไปเป็นข่าวที่สามง่ายค่ะ
วันนี้อาจจะมึนๆนิดนึงนะคะโอเคค่ะข่าวต่อไปก็คือสิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์ก็ได้รุกตลาดพลังงานไฟฟ้าความร้อนจากถ่านหินนะคะที่แขวนแขวงเซกองสปปลาวค่ะโดยบริษัท Evolution Power Investment Corporation นะคะหรือว่า อี พี ไอ ซี นะคะขออนุญาตเรียกเป็น Epic Epic แล้วกันอ่า
เอ วี พี ไอ ซี โอเค
อี พี ไอ ซี โอเค
อี พี ไอ ซี โอเค
และบริษัทอ่า ควนหมิงเซบริดจ์แอนด์โรด Construction and Repair เอ่อ Company นะคะหรือว่า เค เอ็ม เอ็กซ์ นะคะก็ซึ่งเป็นบริษัทการค้าบริษัทกิจการร่วมค้าหรือว่า Joint Venture นะคะระหว่างสิงคโปร์กับสปปลาวเนี่ยได้เอ่อลงนามเอ่อ เอ็ม โอ ยู ระหว่างรัฐบาลสปปลาวนะคะเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาโรงผลิต ไฟฟ้าพลังงานความร้อนจากถ่านหินสะอาดค่ะที่เมืองดาดจึงสปปลาวค่ะโดยโครงการดังกล่าวเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพัน เมกะวัตต์เพื่อ นำการเพื่อนำผลผลิตที่ได้เนี่ยส่งไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะไทย เวียดนามกัมพูชาแล้วก็คาดว่าโครงการก่อสร้างโครงการดังกล่าวเนี่ยจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะอีกประมาณไม่กี่ปีเนาะประมาณ
หลายปีอยู่ค่ะ
หกปีเออก็ก็ก็นานอยู่โอเคค่ะ
เกินค่ะเจ็ดเจ็ด
ก็บริษัทเอ่อ Epic เนี่ยก็เป็นบริษัทที่พัฒนาพลังงานพื้นฐานให้แล้วก็ให้คำปรึกษาด้านการพัฒนาการเงินการค้าการบริการทางวิศวกรรมพลังงานแล้วก็ภาคพลังงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสิงคโปร์นะคะก็จะมีลูกค้าที่ เป็นทั้งบริษัทแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของโครงการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็ เอ่อที่สำคัญเนี่ยอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท เค เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย ก็จะประกอบ จะเหมือนประกอบกิจการด้านการก่อสร้างอยู่ที่เอ่อเวียงจันทร์นะคะก็จะมีประสบการณ์ในการก่อสร้างแล้วก็ในการซ่อมแซมเอ่อถนนของหรือสะพานที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบของโครงการนี้ด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นการค้าร่วมที่ทำให้โครงสร้างพื้นฐานของสปป.ลาวเนี่ย
อืม
เอ่อมีมากขึ้นมีความเจริญเติบโตมากขึ้นแล้วก็ประเทศน่าจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม การค้าชายแดนต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
จบแล้วค่ะขอบคุณอ๋อขอขอบคุณนิดนึง
ต่อมาที่ อ่ะขอโทษค่ะ
<laughs> สถานกงสุลใหญ่นะแขวงสะหวันนะเขตค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นข่าวที่สี่ค่ะข่าวสุดท้ายเกี่ยวกับสปลาวเช่นเดียวกันค่ะแต่ไปที่เขตเศรษฐกิจพิเศษวังเต่าวังเต่า
ค่ะ
วัง
วังเต่า
ใช่ค่ะ <laughs> วังเต่าโพนทองนะคะแขวงจำปาสักสปปลาวนะคะก็คือว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมอะค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาหรือว่าเดือนที่แล้วนะคะกระทรวงการเงินนะคะของสปปลาวก็ได้จัดพิธีลงนาม
อืม
ร่วมลงทุนจัดตั้งบริษัทท่าบกวังเต่านะคะจำกัดณกระทรวงการเงินสปปลาวนครเวียงจันทน์นะคะโดยมีผู้อำนวยการของบริษัทดวงดีก่อสร้างขั้วทางจำกัดผู้อำนวยการบริษัท รัฐวิสาหกิจลาวบริการสินค้าผ่านแดนนะคะ หัวหน้ากรมคุ้มครองรัฐวิสาหกิจแล้วก็การประกัน รองผู้อำนวยการบริษัทดวงดีก่อสร้างขั้วทางจำกัดเป็นผู้ลงนามนะคะ
อืม
โดยบริษัท ท่าบกวังเต่าเนี่ยเป็นโครงการพัฒนาท่าบกวังเต่าระหว่างบริษัทรัฐวิสาหกิจ ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนี้แล้ว
อืม
เกี่ยวกับการบริการสินค้าผ่านแดนกับบริษัทดวงดีก่อสร้างขั้วทางจำกัดในอัตราส่วน สามสิบต่อเจ็ดสิบ
อืม
โดยมีมูลค่าการลงทุนทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาทบนเนื้อที่ ยี่สิบห้า เฮกตาร์ค่ะ เพื่อดำเนินการพัฒนาทางบกนะคะ ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษวังเต่าโพนทองแขวงจำปาสักโดยจะให้บริการด้านการเปลี่ยนถ่ายการจำหน่ายสินค้าและก็คลังสินค้าในเขตภาคใต้ของสปปลาวค่ะ
อืม
ซึ่งการดำเนินการมีความคืบหน้าแล้วร้อยละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็คาดว่าจะเปิดให้บริการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เขตโดยที่เขตเศรษฐกิจพิเศษวังเต่าโพนทองนะคะเมืองโพนทองแขวงจำปาสักค่ะตั้งอยู่บริเวณด่านสากลวังเต่าตรงข้ามด่านช่องเม็กนะคะที่ติดกับจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั่นเอง
อืม ค่ะ
โดยมีการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะอายุสัมปทาน เก้าสิบเก้า ปีในรูปแบบการลงทุนร่วมลงทุนระหว่างรัฐและก็เอกชนภายในประเทศทุนจดทะเบียนมูลค่า เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยกิจการที่ส่งเสริมการลงทุนนะคะก็จะมีได้แก่ หนึ่ง นะคะร้านค้าปลอดภาษี สองศูนย์การค้าตลาดชายแดน
อืม
สาม อสังหาริมทรัพย์ ที่เกี่ยวกับบ้านจัดสรรอาคารสำนักงานแล้วก็ที่อยู่อาศัย
อืม
แล้วก็สี่นะคะ ธนาคารแล้วก็สถาบันการเงิน ห้า การท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรม หก ศูนย์บริการคลังสินค้า แล้วก็เจ็ดนะคะ เขตการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออก และแปด
อืม
ค่ะ อย่างสุดท้ายคือระบบโครงสร้างพื้นฐาน อาทิเช่น สถานีบำบัดน้ำเสีย แล้วก็กำจัดสิ่งปฏิกูลไฟฟ้า น้ำประปา แล้วก็อื่นๆค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษวังเต่าที่เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
อืม
ใช่ เราอาจจะแบบเข้าไปมีส่วนร่วมในด้านนี้นะคะ
อยู่ใกล้กับบ้านเราด้วย
ใช่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เอ่อขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็จากข่าวของหญิงเนาะมันก็ทำให้เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเศรษฐกิจ
ค่ะ ของ
การการกระชับเศรษฐกิจระหว่างเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆแล้วก็น่าจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ออกมาเห็นภาพได้อย่างชัดเจน
ใช่ค่ะ อืม
ก็ส่งเสริมนะคะให้เกิดมีการกระตุ้นหรือว่าการร่วมมือกันอย่างนี้นะคะค่ะก็วันนี้เราก็ถือว่านำเสนอข่าวสารครบทั้งสี่หัวข้อเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ COVID-19 หรือว่าเอ่อการพัฒนาด้านเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่างๆนะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะก็สามารถนำติดตามแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ
เอ่อ globe thailand dot com ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะติดตามมีทั้งเอ่อเป็นเว็บไซต์เนาะแล้วก็เป็น Facebook นะคะ
Facebook ตอนปัจจุบันนี้ก็มี
ค่ะ
Twitter แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเราพยายามที่จะเอ่อเผยแพร่ให้แบบเรียลไทม์
ค่ะ แล้วก็ให้เข้าถึงท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมผู้คนที่ติดตามอยู่เสมอค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมีคำถามหรือว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับบทความหรือว่าข่าวสารที่เราลงไปก็สามารถที่จะติดต่อพวกเราได้ทาง Facebook หรือว่าเอ่อเว็บไซต์
ค่ะ
Twitter ได้นะคะ
ค่ะหรือว่าเป็นอีเมลของเราก็ได้เนาะ info at globe thailand dot com ค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็จะกลับมาพบกับพวกเรานะคะได้ทุกวันอังคารนะคะเวลาตีห้าครึ่งจนถึงหกโมงเช้านะคะที่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะก็ตื่นเช้ากันสักนิดนะคะมาฟังสาระน่ารู้ด้านเศรษฐกิจกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ